สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะ ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนกับของไทย และย้ำทุกคลิปเหมือนเดิมว่า อยากรู้ดวงส่วนตัว แอดไลน์มาค่ะ แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้กับใคร จะให้ตรงกับชาวตุลทุกคนย่อมเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นถ้าเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ ดังนั้นนะคะ เข้ามารับชมไว้เพื่อเป็น guideline หรือเพื่อเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่อยากให้เอามาอินมาเครียดมาซีเรียสกับมันเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะห้าเหรียญนะ ห้าเหรียญเก้าเหรียญ ณ เวลานี้นะคะ มันแปลได้อยู่สองอย่าง เอาอย่างนี้ ถ้าคุณกำลังคิดถึงใครอยู่ อันมองว่าคนคนนั้นเขาคิดถึงคุณเช่นกัน มันเป็นเรื่องของการคิดถึงแต่เจอกันไม่ได้ คิดถึงแต่ไปหากันไม่ได้ คิดถึงแต่พบกันไม่ได้ ถามว่า เอ่อ มันได้แต่ส่องกันนะคะ แล้วทำอะไรได้กับความรักครั้งนี้ อันมองว่าได้แต่ส่อง ได้แต่มองกันนะ ช่วงเวลานี้ได้แต่ดูกันนะคะ ได้แต่แอบมองกันผ่านทางโซเชียล หรือการติดต่อสื่อสารด้วยคำพูด หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ใช่การพบหน้านะคะ มันเป็นการรอคอย มันเป็นความเหงา มันเป็นความคิดถึง ทีนี้ขอดูคนคนนั้นหน่อยสิ แล้วตอนนี้ความรู้สึกของคนคนนั้นของชาวตุลเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่คะอ๋อ เขาเศร้ามากเลยนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพบคุณ เขาอยากจะเจอคุณ เขาอยากจะได้ใช้เวลาร่วมกับคุณให้ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ณเวลานี้เขายังทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอย่างอื่นที่จะต้องทำ หรือมันมีปัจจัยที่สามแทรกเข้ามาระหว่างคุณกับเขาณเวลานี้ เรื่องงานหรือเปล่า เรื่องเงินหรือเปล่า การเรียนหรือเปล่า ครอบครัวหรือเปล่านะคะ แต่ใจเขาเนี่ยอยู่กับคุณเสมอนะ การติดต่อระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันไม่ได้ขาดหายเลยนะคะ ยังมีการติดต่ออยู่เสมอ และความรู้สึกของเขาเนี่ยมั่นคงกับคุณจริงๆ มั่นคงกับคุณคนเดียว ทีนี้ เขาจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้คะ โอ้ ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะมาเจอคุณ เขาอยากจะมาหาคุณนะ เวลานี้คุณกับเขาอาจจะจำเป็นที่จะต้องแยกกันอยู่ คนละทางหรือเปล่า ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่จะต้องทำ บางคนเป็นคู่รักที่มีระยะทางเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณ มันเป็นความคิดถึงมากๆเลยอะ มันเป็นความนึกถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่ว่างเว้นจากภารกิจ เมื่อไหร่ก็ตามที่ว่างเว้นจากงานเรียนหรืออะไรก็ช่างนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงมันเป็น พอแอนเปิดทุกครั้งที่แอนเปิดไพ่เนี่ย ความคิดถึงมันจะ เข้ามาจนล้นหัวใจอะ ความรู้สึกที่ได้จากไพ่นะคะ บางคู่เนี่ยมี The World อยู่ตรงนี้ มีแปดถ้วยอยู่ตรงนี้ อาจจะจำเป็นต้องห่างกันด้วยความจำเป็น อ่า บางคนต้องไปทำงาน บางคนไปเรียนต่อ บางคนเนี่ยด้วยสถานการณ์แบบนี้มาเจอกันไม่ได้ เดินทางไม่ได้ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างอำเภอ บางคนเนี่ยคู่รักเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับวงการการแพทย์หรือเปล่า กับคนที่ต้องเกี่ยวข้องทหารตำรวจอะไรที่ต้องดูแลความปลอดภัยในช่วงนี้นะคะ มันทำให้ยังมาเจอกันไม่ได้ แต่ว่าขอให้รู้ว่าถ้าเขามาใจเขาเนี่ยอยู่กับคุณตลอดเวลา อยากจะมาวันนี้พรุ่งนี้ด้วยซ้ำ ทีนี้ แล้วขอดูหน่อยซิว่า ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาล่ะคะ มันเป็นความรักที่แบบ ไม่ว่านานแค่ไหน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ต่างฝ่ายต่างอย่างที่บอกนะ คุณเองไม่เคยมองหาใคร นอกจากมองไปที่ปลายทางเพื่อที่จะรอคนคนนี้ ต่างคนคู่นี้เป็นคู่ที่แบบ น่ารักมากเลยอะ พวกคุณคิดถึงกันและกันจนใจจะขาดทีนี้ ขอดูหน่อยว่าแล้วจะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหม อืม มีเกณฑ์ว่าอีกไม่นานนี้นะคะ จะได้กลับมาเจอกันนะ อีกไม่นานนี้เขาจะตัดสินใจเดินทางมาหาคุณ การใช้เวลาของพวกคุณด้วย ด้วยกันในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการใช้เวลาที่ ทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตที่เคยขาดหายไป พวกคุณตั้งใจที่จะเติมให้มันเต็ม การได้กลับมาเจอกันอีกในครั้งนี้มันเหมือนกับว่า ได้เติมสิ่งที่ขาดหาย ต่างฝ่ายต่างยังรู้ดีแก่ใจว่าคนคนนี้เป็นคนสำคัญของเราแล้ว แอนมองว่า สถานการณ์นี้มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างด้วย ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ตลอดเวลาที่เขาคิดอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ ที่ ที่คุณกับเขาอยู่คนเดียวที่ต้องห่างกันเนี่ย เวลาว่างเนี้ยมันทำให้เขาใคร่ครวญนะคะว่า เมื่อไม่มีคุณในชีวิตสถานการณ์เมื่อไม่มีคุณในชีวิตแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ความยากลำบากในการที่ต้องใช้ชีวิตแบบห่างกันแบบนี้แบบไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่หรือช่วงเวลาที่มันต้องห่างหายไปต่างคนต่างต้องใช้ชีวิตเหงาๆอยู่คนเดียวเนี่ย มันทำให้เขาได้รับรู้แล้วนะคะว่า ถึงเวลาที่เขาต้องมองอนาคตของความสัมพันธ์เนี้ยให้มันให้มันให้มันไกลขึ้นเนี่ย บางคนแอบคิดบางอย่างวางแผนบางอย่างเซอร์ไพรส์บางอย่าง แอนมองว่าเขาถ้าคู่ไหนนะคะ ที่เป็นแฟนกันมานาน เขาอาจจะเอ่ยปาก ขอคุณแต่งงานมั่นหมายหรืออะไรที่มันมากขึ้น หรือคู่ไหนที่คุยคุยกัน เอ่อเป็นคนคุยหรือเป็นความรักทางไกลนะคะ แอนมองว่าเขามีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณ เพื่อที่จะได้ศึกษาคุณมากขึ้น คู่ไหนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขามีแนวโน้มที่จะทำให้มันชัดขึ้น สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ มันพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่างระหว่างคุณกับเขาน่ะ ทีนี้ขอดูหน่อย เป็นตัวของตัวเองค่ะ ณ เวลานี้ถ้าได้กลับมาพบกันอีก ไพ่บอกว่า ความรักของพวกคุณเนี่ย เป็นความรักในแบบที่ถ้ามันจะพัฒนาไปข้างหน้า ขอให้มันพัฒนาด้วยความเป็นแต่ละคนอย่างแท้จริงนะคะ การได้พบเจอกันของพวกคุณในครั้งนี้ ขอให้พวกคุณเปิดเผยความเป็นตัวเอง ไม่ต้องมากักนะคะ ไม่ต้องมาอีโก้ คิดถึงบอกคิดถึง รู้สึกยังไงแสดงออกไปให้เต็มที่นะคะ ให้สมกับที่พวกคุณเนี่ยรู้สึกระหว่างกันมานาน อย่างที่บอกบางอย่างมันจะเกิดขึ้น ความเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันจะเกิดขึ้นจากการที่พวกคุณต้องผ่านปัญหาหรือผ่านมรสุมที่ทำให้ต้องพลัดพรากจากกันในครั้งนี้นะคะ ในวิกฤตเนี่ยทุกวิกฤตมันมีโอกาส ทีนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าห่างกันไปขนาดนี้ความสัมพันธ์มันจะยังเหมือนเดิมไหม ความรู้สึกของเขาจะยังเหมือนเดิมไหม ไม่ได้เจอกันนานขนาดนี้ ไม่ได้คุยกันนานขนาดนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ขอให้รู้นะคะ คนที่คุณคิดถึง เขาคิดถึงคุณเหมือนกัน ทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของคุณที่มีให้เขา ความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณ และแอนมองว่าหลังจากที่ได้กลับมาพบกันใหม่ หรือวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันผ่านพ้นไป ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มที่จะได้พัฒนาสูงมากๆเลย โอเค ชาวตุลคะ อย่างไรก็ตามแต่นี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าลืมนะ เป็น general reading เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ